สวัสดีครับ วันนี้วันธรรมสวนะ ก็ประพฤติปฏิบัติพระกรรมฐานกันสักนิดเนาะ ทบทวนกันหน่อย ก็ไม่มีอะไรมาก วิชาของพระพุทธเจ้า มีวิชาเดียว สติปัฏฐาน 4ครับ นอกนั้นเป็นวิชาของชาวโลก นะ ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเขาหรอก ถ้าเราจะปฏิบัติ ในวิชาของพระพุทธเจ้า เราก็ปฏิบัติไป วิชาของชาวโลกเราก็ไว้ทำมาหากิน ไม่ปนกัน ท่านจะสังเกตได้ว่า ถ้าผม ทำคลิปเนี่ย ผมจะไม่มีการพูดถึงอะไรที่เป็นเรื่องของ ธุรกิจ เด็ดขาด ผมจะไม่เอาธรรมะมาให้แปดเปื้อนเป็นมลทิน ผมจะแยกคลิปเลย ถ้าคลิปนี้ผมจะพูดเรื่องขายของขายสินค้า ผมจะทำคลิปส่วนตัวต่างหากแยกไปเลย นะ แต่คลิป ที่เป็นคลิปเชิงในการชี้แนะหลักธรรม การทำกรรมฐาน การชี้แนะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่าหวังว่าจะเห็น การหาผลประโยชน์ในคลิปผม ด้วยความเคารพในพระรัตนตรัย เริ่มครับ กำหนดอานาปานสตินะ ใช้ ปลายจมูกของท่านเนี่ยแหละ เป็นฐานในการดูลมหายใจเข้าออก ดูเวทนา วันนี้เห็นเวทนาง่าย ท่านไม่ต้องเปิดพัดลม ปกติเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเปิด ยกเว้นมันร้อนจริงๆ ถ้ามันร้อนเราก็เปิดเถอะ ไม่ต้องตึงเกินไป นะ ไม่ต้องทำตนเองให้ลำบาก แต่ถ้าอากาศมันเย็นอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องเปิด วันนี้มันมีเมฆครึ้มๆนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ทำให้เราไม่ต้องเปิดพัดลม เราจะดูเวทนาง่าย จิตของท่านมาอยู่ตรงนี้ เหมือนท่านเอาตรงเนี้ย เป็นผานะ ผาหน้าผาที่ภูกระดึง นึกออกไหม ท่านมานั่งเล่นอยู่ตรงนี้ นะ ท่านมานั่งเล่นตรงปลายจมูก เพื่อจะสังเกตการ ลมหายใจเข้าออกของท่าน อานาปานสติไม่มีอะไรมาก ไม่ต้องภาวนานะ แล้วก็ไม่ต้องบอกใครด้วยว่าท่านรู้แล้ว ไม่ต้องบอกรู้แล้วหนอ เย็นหนอร้อนหนอ ท่านไม่ต้องเอื้อนเอ่ยออกมาเป็นคำ เพราะนั่นคือ ท่านยังยึดเหนี่ยวกับขันธะ สังขารนะครับ สังขาร ความคิดปรุงแต่งเป็นคำพูดออกมา รู้หนอ รู้หนอ จิตรู้ สักแต่ว่ารู้ แต่ใครก็ไม่รู้ มันคืออะไร มันคือใคร มันคือเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะเราไม่ต้องไปรู้ ให้ปล่อยมันเป็นตามธรรมชาติของมัน มันอยากรู้ให้มันรู้ไป ให้มันรู้แค่รู้ว่าลมเข้าไปแล้ว ไปถึงตรงไหน มันหายไปไหนก็ไม่ต้องไปตามมัน ดูนั่งดู นั่งดูตรงนี้ นั่งกระดิกขาเล่นอยู่ตรงนี้ ดูหน้าผาแห่งปลายจมูก ด้วยอารมณ์ อุเบกขา นะ ความเป็นกลาง ว่างจากพันธนาการยึดเหนี่ยว ลมเย็นไหม ลมร้อนไหม ลมเคลื่อนไปมันติดขัดตรงไหนว่ามันมีน้ำของเหลวอยู่ในโพรงจมูกไหม ในลำคอมันมีของเหลว มันมีอะไรทำให้ลมเราติดขัดไหม เรารู้ แต่ไม่ต้องตกใจถ้ามันเกิดอาการอะไรนะ วางใจท่านให้เป็นอุเบกขา แล้วก็พิจารณา รู้สึกตัวทั่วพร้อม ทำกายานุปัสสนา กายคตานุสติ ดูเคลื่อนความสนใจ ไม่ต้องใช้อายตนะที่เป็นอายตนะสายตามอง ใช้ความสนใจ อย่างผมเนี่ยจับหน้าอกเนี่ย ผมสนใจละ สนใจที่ตรงบริเวณที่ผมจับ ด้วยความรู้สึก จากจิตเรา จากความรู้สึก แต่ถ้าผมมองอย่างนี้ นี่ผมใช้อายตนะมอง ไม่ใช่วิธีการ การทำวิปัสสนาคือ ใช้ความรู้สึก ไม่ใช่มโน ไม่ใช่สัญญา สัญญาคือการปรุงแต่งเป็นสังขาร ห้ามสร้างสังขาร ไม่ได้ห้าม ท่านจะสร้างก็ได้ แต่ถึงเวลาหนึ่ง ท่านจะละได้เอง เมื่อจิตท่านเข้าสู่อารมณ์แห่งความเป็น ความเป็นอุเบกขา เป็นอสังขตะอารมณ์ เป็นอารมณ์ของความนิ่ง อารมณ์ของปัญญาญาณ อยู่ในสมาธิที่ละเอียด คำภาวนา สังขารความคิดของท่านมันจะค่อยดับไป จำไว้ว่าทุกสิ่งเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับ ดูจิตของท่านอยู่กับปัจจุบันขณะ ปฏิบัติครับ สาธุ